เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับ Girl on Ground ต้องบอกว่าเป็น อี พี แรกเลยหลังจากโควิดนะ เราห่างหายจากสนามกีฬาไป แต่ตอนนี้เนี่ยเมนัดกระต่ายน้อยไว้นานมาก น้องยังไม่มาเลย
มาแล้วค่ะพี่เมย์
กระต่ายน้อยไปไหนมาพี่รอนานมาก
<laughs> คือกว่าหนูจะเข้ามาคือแบบมันต้องเขาอะมีที่สนามเนี่ยเขามีระบบอ่าความปลอดภัยในการป้องกันโควิดเยอะมากกว่าจะเข้ามาต้องมีสแกน
อืม อืม
คิว อาร์ code ต้องยิงอุณหภูมิอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อ่ามีแอลกอฮอล์เช็ดมืออย่างนี้นะคะ
ใช่
ตอนนี้พี่นี่เหงื่อ
ร้อนใช่ไหมคะ
เหงื่อเห็นเหงื่อไหมเหงื่อแตกแล้วนะ
<laughs> หนูก็ร้อนเหมือนกันค่ะวันนี้หนูมีเครื่องดื่ม
อ้าว
Hundred Plus มาฝากด้วย
อุ้ยกำลังเหงื่อออกพอดีเลยนะคะ วันนี้เรามี Hundred Plus นะ วันนี้ของพี่เมย์เนี่ยมีถือเป็น lemon lime เนาะ แล้วของกระต่ายน้อยเป็นอะไรเอ่ย
ขอเป็นกลิ่นเบอร์รี่ค่ะ
อ่า อันนี้รสรสของพี่เมย์ก็อร่อยเหมือนกันจะเป็นเปรี้ยวๆเนาะให้ความสดชื่น
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะ Hundred Plus นะ ก็วันนี้นะคะ ในที่นี้ก็อาจจะค่อนข้างร้อนนิดนึง เพราะฉะนั้นมีเครื่องดื่มเย็นๆ
ใช่
มาชมการแข่งขันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับแฟนๆ ThaiBev ThaiTalent เนาะ วันนี้นะคะ เรามีเสื้อมาแจกด้วย เป็นเสื้อบาสไฮเทคนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดตามดูให้จนจบคลิปนะ ว่าเรามีคำถามอะไรมาฝากนะคะ ยังไงดูให้จบคลิปด้วยนะตอนนี้นะคะเพิ่งจบ quarter สองไปนะ เกมก็สูสีกันมากเลยระหว่างทีเล็กกับไฮเทคนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับแฟนแฟนละกันว่ารู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดเขาไม่ให้คนเข้าชมเนาะ แต่ตอนนี้สามารถให้เข้าชมได้แล้ว เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็สนุกครับ เพราะว่าไม่ได้มาดูบาสนานก็ห่างไปนาน แล้วก็ได้กลับมาดูเข้าสนามก็ดีใจ
อ่ะ
ได้เชียร์มันกว่า
อ๋อ มันจะเพราะว่าแน่นอนว่าการเชียร์กีฬาเนี่ยมันต้องชมในนี้ บางทีมันจะอาจจะมีมาตรการยุ่งยากนิดหน่อย แต่ก็แฟนๆก็ให้ความร่วมมือทำตามอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ ใช่
อ่าโอเค ได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูต่อนะคะ ว่าในช่วงอีกสอง quarter จะเป็นยังไงบ้างไงให้กำลังใจเชียร์ไฮเทคด้วยนะ
ค่ะแล้วมีความรู้สึกยังไงคะที่ตัวเองอ่ะเป็นเด็กที่สุดแล้วคือได้เข้ามาเล่นในทีมใหญ่ขนาด
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็ดีใจแล้วก็ได้เล่นกับพวกรุ่นพี่ทีมชาติที่เก่งๆ แล้วก็เราจะได้พัฒนาตัวเองด้วยครับ
เออผมเนื่องจากผมเนี่ยอยู่ในทีมตลอด เพราะฉะนั้นผมจะเลยมีโอกาสได้เอ่อลงซ้อมกับน้องๆอยู่ตลอดแล้วเลยคือเหมือนเรารักษาสภาพตัวเองด้วยอะไรด้วยครับ แล้วก็พยายามเขาเรียกอะไร in shape ตลอดนะครับ เลยพอมีปัญหาในทีมตัวผู้เล่นน้อยลง เราก็เลยสามารถแบบมาช่วยทีมตรงนี้ได้
ค่ะก็กีฬาบาสนะคะเหมือนมันเป็นกีฬาที่แบบว่าต้องใช้ความรุนแรงแบบชนกันไปชนกันมาอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าอยากให้พูดถึงอ่า sportsmanship อะค่ะ เกี่ยวกับความน้ำใจนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็กีฬาบาสเกตบอลครับเป็นกีฬาปะทะกันอยู่แล้วครับด้วยตำแหน่งของผมด้วยเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวใหญ่ครับก็มีการชนมีอะไรมี ชนกันจนล้มบ้างมีเกี่ยวขากันล้มอะไรอย่างเงี้ยครับพอจบเกมมาก็มีการขอโทษขอโพยกันอยู่ข้างนอกเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันยกใช่ยกมือไหว้กัน
ค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม อ๋อ
เฮฮาตามภาษาพี่น้องปกติครับ
ค่ะก็อยากให้น้องเต้อะค่ะฝากถึงน้องๆ
ครับ
ที่จะอยากอยากเข้ามาเล่นบาสอะค่ะ
ครับ ก็ ฝากน้องๆนะครับ ใครที่อยากเล่นบาสนะครับ ก็ ฝึกซ้อม ขยันซ้อมแล้วก็จะได้พัฒนาแล้วก็มีโอกาสมาเล่นกับพวกเราครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในสนามเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะการแข่งขันจบแล้วบอกเลยว่าสนุกมากเลยเนาะกระต่ายน้อย
สนุกจริงๆค่ะมันมาก
ก็เป็นการแข่งขันของทีเล็กนะคะ กับไฮเทคซึ่งไฮเทคก็เอาชนะไปได้เนาะเจ็ดสิบเจ็ด ต่อ เจ็ดสิบสอง นะ บอกเลยว่าลุ้นมาก แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องยังไงฝากแฟนๆนะคะ ช่วยติดตามแล้วก็เชียร์นะคะ ทีมไฮเทคบาสเกตบอลคลับด้วยนะ
ค่ะก็ขอขอบคุณเครื่องดื่มอัดลมทางเลือกเพื่อสุขภาพ Hundred Plus นะคะที่เป็นผู้สนับสนุนหลักอ่าทีมไฮเทค บาสไฮเทคนะคะ
ใช่ แล้วก็มีผู้สนับสนุนหลักของเรานั่นก็คือ Nikon นั่นเอง เป็นผู้สนับสนุนที่น่ารักทำให้เราได้มี Girl on Ground ใช่ใน
ชุด สวยๆ
อี พี นี้ซึ่งสวยไหมสวยเพราะว่าภาพคมชัดขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง Nikon ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะก็ Girl on Ground นะต้องต้องบอกว่าวันนี้ อี พี นี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดคุยกับแฟนๆมากนักเพราะว่าเนื่องด้วยการต้องการเว้นระยะห่างเนาะในการชม่การแข่งขันนะคะ
ใช
ก็ยังไงฝากแฟนๆนะคะ ช่วยติดตามสโมสรแล้วก็ติดตาม ThaiBev ThaiTalent ด้วยนะคะสำหรับ อี พี ต่อๆไปเราจะไปที่ไหนยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับ Girl on Ground อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ